ครับ ขออนุญาตเด้อนายเด้อประวัติทางวุฒิชัยเบิกฟ้าลูกหลานกะ
วุฒิชัยเบิกฟ้า
อยากเบิงคือพี่คือน้องเขานั่นละกับขออนุญาตครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย ขอแจ้งเกิด ณสนามคุ้มสเตเดียม วุฒิชัยเบิกฟ้า ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป ไปวุฒไปวุฒตัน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  เออไก่มาได้จังซี่นะวุฒด้วยอ่ะเออมาขึ้นคักเถอะบาน
ครับผม
โยก
จำบักสังบ่มึง
เอา เบิ่งกันไป
โยกเด็ดเรียบร้อยเหมือนค่าโคงหูหลาย หางดี
กับทีมงานของดงบังยุคใหม่ขยับเลยนาย
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับบนฟ้า
ไฟเคลื่อนลดระดับเบาๆ
กันครับเทพทัพหลวงนายกับแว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 
เมฆ เมฆ
ขยับเลยนาย
ไหลแห้งนะครับ มาบังหรือเปล่า
หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของช้างเผือก อประธานิน ฟังนั้น เทพทัพหลวงละสุเอปอเลว่าเตยมันกำลายบ่สบายใจเลยเฮ็ดจังไหนล่ะเขานี
คิด่ว่ามันสิบ่ขึ้นนี่ล่ะเรดาร์เตยเอ้ย
คู่มันบ่ผ่าน
กู
อยู่บนฟ้านะครับสามร้อยผ่านไปแล้ว
เอ้าจังแม่นเราสวยมีความสุขนะได้แบบบังไฟ
โชว์ตัวแบบสวยๆ
อืม
สามร้อยห้าสิบพัน
สามร้อย
ครับ
ดูเลขสี่ร้อยอีกแล้ว นี่กับไฟ
ไอ้นี่เครื่องฝากเขาก้อนน้อยนี่ท่าน
ขาวก้อนน้อยๆที่ร้อยโตนั่นท่าน
โอ้นี่เลย
เหลื่อมภาพภาพลงมัน เบา กับเบิ่งเลขสีทอใดนะครับ มาเด้อขวัญเอ่ยบุตรที่ใช้เบิกฟ้าเห็นเลขสีแล้วนะครับ แจ้งเกิด
แก้ไขถูกทาง หลายเสียหลาย
อ่า
ใครแน่ตะบูฮู
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ น่าจะเห็น
เก้าสิบพัน
สามร้อยเก้าสิบผ่านไป โอ้
ออกขวาออกมาออกขวามา
สี่ร้อยเท่าไหร่นะครับ
บอกว่าพื้นว่าถ้ามันเบียดกันดอกเฮาต้อง
สี่ร้อยห้าคะแนนผ่าน
ฟังทั้งในก็ต้องหาช่อง
ครับผมพี่บางนี่ผมบอกพี่บอกน้องว่าเดี๋ยวหลายกว่าโควิดนะครับ อืมแต่บอบอกระทบกับเงินเก่าหมื่นนะครับ
เจ็ดนาทีแล้ว
สี่ร้อยเท่าไหร่
เคลื่อนตัวในเมฆดำเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ไปไม่สูงนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับลงมาเรื่อยๆ เริ่มกระทบครับ ตามลงมา
สี่ร้อยเท่าไหร่
ตื้อสี่สี่สี่
สี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับวุฒิชัยเบิกฟ้า
นี่ มาตรฐานนะครับสี่สี่.